ลงนี่ดีกว่าครับแล้วก็โปโรสแน็ค แล้วก็เสกมาอีกหนึ่งตัว บุ๋มบุ๋มบุ๋มเปลชิวก็มี สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น LoR กันนะครับ ไม่ได้ลงมานานเลยนะสำหรับคลิปของ LoR ที่จริงก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ก็เล่นปกตินะ เดี๋ยวมาดูกันมีการ์ดอะไรมาใหม่มั่งใน Bandle City นะ เซต Bandle City ดิ มีตัวใหม่ถึง 8 ตัว กับ 9 ตัวสิ มีนามิด้วย แต่ว่าตอนนี้เราตังค์หมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้ว เหลือเท่าไหร่ขอดูก่อน นี่เหลือ 9,000 นี่แค่นี้เอง เหลือน้อยมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ค่อยๆทำคลิปไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำคลิปไปแล้วกันนะ เพราะฉะนั้น deck ที่เราจะมาเล่นวันนี้นั่นก็คือ deck PORORO นั่นเอง deck โปโล เพราะว่ามันมีโปโลอันใหม่มาอันนี้นะโปโลสไลด์ ซึ่งถ้าโปโลตัวนี้ตั้งโจมตีมันจะสุ่มโปโลค่าไล่หนึ่งออกมานะ โคตรเท่น่ารักมากเลยนะ ที่จริงมันมีโปโลอีกหนึ่งตัว ที่เป็นมาใหม่ ก็คือโปโลตัวนี้โปโลที่มี เป็น Duo Legion นะ เป็นเฟยอร์ดกับ Bandle City เป็น Impact อันนี้ก็เป็นแบบเซตโปโลเหมือนเดิมเลยนะ แค่ว่ามีการ์ดใหม่คืออันนี้ เมื่อเล่นนะจะเลือก spell top 5 ของ deck นะ แล้วก็ create fitting in hand เช่น อันนี้ไว้แบบเสกโปโลสแน็คเมื่อไม่ขึ้นมือนะ จะได้หาโปโลสแน็คมากินเพิ่มง่ายๆ โดยที่ไม่เสียการ์ดใน deck เราไป แล้วก็มี Give It All สักหนึ่งอันนะ เผื่อเอาไว้ เซอร์ไพรส์ปิดเกมเขาได้นะ แล้วมี Flapping Polo แน่นอนครับ แล้ว deck นี้ก็จบด้วย Elusive เหมือนเดิมนะ ไม่ก็หาทางปิดได้หลายอย่างอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับว่า deck PORORO ของเราเป็นยังไงเปลี่ยนชื่อโรโรโรโอเค เจอทีโม่กับแคทลินนะ แคทลินก็ถือว่าเดือดอยู่นะ มันเคลียร์บอร์ดเราได้ง่ายๆ ถ้าเขาได้ตีนะ มาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะ เราเล่นใน normal ก่อนนะ deck โปโลสักอย่าง ขอลอง normal ก่อน มันก็เล่นได้อยู่นะ เหมือนคล้ายๆเดิมเลย แต่ว่าเจอ deck ใหม่ๆเยอะนะ โอเค มี Give It All มีโปโลสแน็ค ถ้าเราจะใช้ไอ้การ์ดเนี้ย เราควรจะมี mana เยอะกว่านี้หน่อยนะ สัก mana 6 มี mana ครบอ่ะ 6 อันนะ ถึงจะเล่นใบนี้ได้ง่ายๆ ดีไหมครับ เพราะว่ามัน create fitting ในมือเลยนะ ไม่งั้นถ้าเราเล่นแล้วเลือกตอนที่ mana เราไม่พอเนี่ย เราจะเสียการ์ดไปฟรีๆ โอ้ ได้หลาย overwhelm อยากได้เป็น regen ก็ดีนะ หรือว่า challenge หรอ challenge ก็ไม่เลวนะ
Hot on the trail.
อยากฆ่าเขาอะแต่ว่า มาครับ อันนี้เราแช่เขาได้ แต่ว่าไม่ได้ตายไง
Let's investigate.
ถ้าตายจะดีกว่า เพราะฉะนั้นก็ไปลาก turn หน้าก็ได้ กินโปโลสแน็คก็จะเลือดสีก็ไม่ตายละ หรือไม่ก็ลากมาก่อน อาจจะใช้โทรเชนแทนก็ได้ เขาได้ใช้อะไรมา ยิง แล้วก็ยิง 4 เพิ่มลดไป อ๋อ ตายอยู่ดี ไม่เป็นไร แลกกันไปนะ แลกกับแคทลีนเขา การ์ดแคทลีนใหม่นะ เหมือนกับ อะไร Mystic Shot เลยยิง แล้วก็สร้าง Flash Bomb ซึ่ง Flash Bomb มันจะอยู่บน top 10 ของ deck นะ ไม่เหมือนเห็ดที่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ แล้วถ้าจั่วโดนมันก็จะเลือกช็อตตัวที่อยู่บนมือ บนสนามเรานะ ลงนี่ดีกว่าครับ แล้วก็โปโรสแน็ค มาครับ
I think we have something on that case.
สร้างในมือเพื่อที่จะกินฟรี ไปครับ ข้ามมาเขาไม่ตี แฟปปิ้งไม่มีอะไรครับ มีสเปลชิลกับมีอันเนี้ย แฟปปิ้งไม่ค่อยน่าคุมเท่าไหร่นะ ลงนี่ดีกว่า แล้วก็ลงนี่ ลงนี่ แล้วก็โปรสแน็คด้วย เธอหน้าเจอกัน ตีแบบ จิ้ม โอ้ จิ้มบ้านนะเขาไม่จิ้มตัวเลย ตัวนี้มันจิ้มบ้านได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย ไปกลับโปรสแน็ค เดี๋ยวเธอหน้าลงโปโลสไลด์ ปึ้ง แฟปปี้โปโล ปึ้ง แล้วก็ตี ปึ้ง ชนะ ปึ้ง อะไรวะ เรามีกิฟต์อออยู่นะ สามารถจบเขาได้อยู่ ต้องหาจังหวะ โอ้โปโลสแน็คอีกอันหนึ่งแล้วอะ โปโลสแน็คอันที่3แล้วเนี่ย Flash Bomb น้อยนะ แต่เห็ดเยอะ อันนี้เป็นแยกให้นะ อันบน Flash Bomb อันล่างปักแก๊ส
I have something very special.
อัน ทั้งหมดมีกี่อัน กินนมไม่ต้องครับ น่าจะไม่เยอะนะ โอเค แค่3เอง Flash Bomb อีกเท่าไหร่ 1 2 3 อัน โดน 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 แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไปครับ โปโรเชล เอโปโลสไลด์ที่มี Impact ไป เนี่ย ถ้า turn หน้าเรา Give It All ได้ก็ชนะแล้วนะ 8 9 แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ก่อนนะ Give It All ไป มีสเกล มีนี่ มีนี่ มีลาก ขอวันนี้ไป ไปครับ สเกลไปก่อน มีตัวไหนมีไหม ปึ๊บ โอ้โห เปียซัม ซีซี สวยงามครับ ไอ้ใครกันตัวนี้ได้แน่นอน แล้วก็โดน Impact ไป1ด้วย แต่ว่า Impact แค่1เองอะ นี่โอ้ ก็ไม่ elusive นะ แต่ว่ากันตัวนี้เราก็ไม่ตายอยู่ดี เธอหน้าเราก็กีบิดอเบิ่มๆไปครับ
Minding details is my duty.
ตัว มิติก ตีครับ ตี อันนี้ลากได้นะ ตี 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 แล้วก็เสกมาอีกหนึ่งตัว โอ้โลลี่โปโลติดกับอันนี้ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ มันไม่ได้ level up ไงล่ะ
I recite your rights.
เราเก็บแค่ตัวนี้ ตัว elusive ไว้ให้ได้นะ แค่นั้นเลย ก๊อปปี้ตัวเอง
I'm a peddler, not a meddler.
แล้วก็ยอมแลกไป เราน่าจะ Fury of the North นะ แล้วเธอหน้าค่อย Keep it all ยัดไปนะ ต้อง save อันนี้ให้เลือดเต็มๆไว้ครับ โบะ โบะ โบะเข้าที่หน้า นี่โบโลเราโคตรหนาแน่น เต็มบอร์ดนะครับ ตีโม่งั้นนะ <laughs> ช่างกล้าจริงๆอะ
Nothing like the great outdoors.
เอาการ์ดเหลือแค่นี้นะ ไม่มีอะไรขัด Keep it all เราได้ด้วย อันนี้มันได้ถาวรใช่ไหม ไม่ใช่ turn เดียวนะ ใช่ใช่ใช่ grant ครับ grant all เรามียิง mythic อยู่ จิบจอยครับ จิบจอย
I'll have what he's having.
จะเป็นทั้งหมดตี8เลือด5ทุกตัว แล้วก็มีโคตรคีย์เวิร์ด ปรึม บุ๋มบุ๋มบุ๋มเปลชิวก็มี ไม่มีทางตายอ่ะ บอกเลย
Don't those fools know I own this city?
เอากด ระเบิดอีกแล้วครับ จิ้มจุ่ม2เม็ด Flash Bomb Flash Bomb นี่ไม่โดน spell shield นะ เป็นเหมือนกับการ play เบิ่มไปเบิ่ม แล้วก็ Flash Bomb โดนไหนอู้เก็บแตก ยัดเข้าไป ลืมไป1ตัว <laughs> โปรที่เสกมาเรียบร้อยโอ้โห50 damage อ้าวโคตรเท่ น่ารักเลยโปรของเรานะ ไปครับ ชิวๆทีโม่กับ พอปปี้ แบนเดิลทรีสินะ อย่าให้เขาลงครบได้ง่ายๆ โอ้โห ทีนี้โปโลสแน็คขึ้นมาเต็มมือเลย ตาเมื่อกี้นี่ไม่ขึ้นสักใบ เอามาอันเดียวพอนะ โปโลสแน็ค ที่เหลือค่อยหาเสกมาก็ได้ หรือว่าหาตัว ที่มันเสก fitting มาก็ได้นะ โอ้โห ไม่มีตัวเลยทีนี้ อะไรวะเนี่ย
Like the great outdoors.
เดือนหน้ายิงทีโม่ได้
There's enough for everyone.
ไปยาวๆ ไม่มีตัวลงสักตัว โปโลของฉันไปไหน หมดว่ะ หาไม่เจอเลยเนี่ย ที่จริงเราไม่ต้องยิงทีโม่ก็ได้นะ ตอนนี้คือเขาลงได้3 Legion แล้วนะ หรืออยากจะยิงก็ได้เหมือนกัน ขอยิงหน่อยแล้วกัน ตัวมันก็ถือว่าอันตราย
Trying to help.
ไม่ใช่แค่1 damage ไง แต่มัน6 damage ที่ซ่อนไว้ ปึ๊บ
Hang on.
เราก็สร้าง landmark
Rolling.
ไป ตัวเดียว ปึ้ง
Are you ready?
โอ้
Let's take it for a spin.
ลงเยอะจริงๆ มีอะไรน่ากลัวอีกไหม เก็บไว้ฆ่าป๊อปปี้ดีกว่านะ ป๊อปปี้นี่อันตราย ป๊อปปี้ลงมายิงสวนนัดหน้าไปเลยนะ ตัวป๊อปปี้นั้นมันอันตราย มาดูกัน สีมานาของนายนะ ลงป๊อปปี้ใช่ไหม ใช่ไหม ยิงมา2ก่อนนะ ไอ้ยิงแค่1นี่ ไม่เป็นไรนะ ข้ามไปก่อนนะ รอดูก่อนป๊อปปี้ นั่นแหละตามที่
Today's the day I find that hero.
คิด ไว้ ไปก่อนเลย ตัวอันตราย ป๊อปปี้ถ้าได้ตี ตัวที่พลังโจมตีน้อยกว่าป๊อปปี้เนี่ย จะเพิ่ม 1-1 แกรนนะ แกรน 1-1 โคตรแรง ถ้าบอดหนาๆนี่ เจ็บจัดๆนะ ไปครับ แลกไป ต้อง save ชีวิตหน่อย เลือดเราจะน้อยเกินไปแหละ โปโลเราไม่ขึ้นอ่ะ ที่จริงโปโลขึ้นจะดีกว่านี้นะ ออโรร่ามา2อันเลย โอเค โปโลแต่ โปโลอันนี้ขึ้นก็ โอเค มาเด้ นี่มี challenge โอ้ย อันนี้มี elusive ลืมดูว่ะ ยิง2ไปเลย เมื่อลง multi legion ครบ4หรืออะไรสักอย่าง ตีไป1เราจะได้กินหนมเยอะๆนะ เธอหน้า มีโปโร
I just know the hero's around here somewhere.
ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ต้องโจมตี4 damage นะ ที่จะ ฆ่าป๊อปปี้ได้ เพราะฉะนั้นต้องกินโปโลสแน็ค2อันแล้วแหละ นะ เนี่ยเห็นป่ะ มันจะ buff แบบถาวรโคตรเยอะ ไปกินนม โอ้เปลี่ยนการไม่ทัน 4 3 12 ไม่พอดีว่ะ เห็นไหมต้องแลกไอ้นี่ไปนะ ข้ามไปครับ อันนี้ได้ควิกแท้แมนเดนฟรีมี5แล้ว มันจะเสกรีเจียนที่ยังไม่เคยลงนะ ขึ้นมือ ถ้าไล่ก็ซุปเอานะ อันนี้ Operate Weekend Weakness ว่ะ ก็ถือว่า แย่อยู่ อันนี้ดูดเลือด ดูดเลือดจำเป็น ออโรราจำเป็นไหมอะ เรากินไปโปโลสแน็คไป3แล้วนะ เก็บไว้ดีกว่านะ ตีไปก่อนนะครับ เอาดูดเลือดขึ้นมาหน่อย อันนี้มันจะโอบิเลตเลยอะดิ เขาไม่อยากลงตัวอะไรไปอีก ไม่งั้นโอบิเลตจะหายไป
New venue, new money.
7แล้ววะ หรือว่าเขาครบแล้ววะ น่าจะต้อง เอาตัวจิ๋วมาก่อนนะ จึบ โปโลหายไป1ตัวนะ แต่เรายังมีเลือดเยอะอยู่ในการเซฟชีวิตนะ ของเขา7แล้วใช่ไหมเหลืออีก3ก็คืออย่างน้อยน้อยสุดคือ3 turn อย่างมากก็4 4 9เฮ้ยเราจบได้ถ้าเขาไม่มีการ์ดฆ่าโปโลเราซึ่ง โปโลเราตัวหนาแหละ และไม่มีทางที่จะจบเราได้ เพราะเรามีไอ้นี่ดูดเลือดอยู่
I got big plans for this place.
โอ้โห 2ตัวแล้ววะ ตรงนี้ดีกว่า Fury Overwhelm Impact Challenge อันนี้ไว้ ทิ้งการแล้วลงเถิดหน้าดีกว่า
Yes,
Bandle City Mayor
what's the plan, old bee?
นายก
Sir,
ของ Bandle City
my plan is to kill them.
ยัง 7อยู่ครับยัง7อยู่แต่มันจะลดค่าไล่ที่เป็น Multi Legion อ่ะสีนั่นไงจั่วไปแล้ว
You dropped something.
I dropped everything!
กีบิดออลาก่อน โอ้โหของดีซะด้วยนะ
Fine.
ถ้าเราแค่กันแค่ตัวเดียวไม่อยู่ 9บวก8ได้เท่าไหร่ครับนักเรียน
I ain't done.
ได้เยอะไงล่ะ อะไรคือได้เยอะเนี่ย มาเขาจบเราไม่ได้นะใน turn นี้ ไปโปโลฉันเลือกนาย ปิ้ว4 3 12 12บวก5ได้เท่าไหร่17ทั้งหมด17แค่1เท่านั้นถ้าเขาได้ฮิว ถ้าเขาฮิว2ซึ่งเด็กนี้ไม่มีมั้ย ไม่น่ามีนะ โอ้ยนี่ไงฮิว แต่ว่าไม่พอหรอกนะเพราะว่าเราจะไม่เอาตัวไปตายไงล่ะ เมื่อเรา4โหมดไม่มีทางหรอกที่เขาจะ ชนะเรา ได้โอ้
You best believe I don't play.
โอริเชีย เรากัน ได้อยู่อะ
This is Mama's house.
เราเหลือแค่1อะไม่รอดอะเนี่ย โอ้โหไอ้นี่มาพอดี
Ah, shuffle buttons.
งึมงำ โอ้โหอิมแพคทีเดียวก็แตกแล้ว เราไม่แตกพอตีก็แตกเพราะเป็นเรื่องซิตี้อยู่ดีนะเพราะว่าเนี่ยใบสุดท้ายของเขามาแล้ว เอาเชียร์ทีนี้โปโลน้อยของฉัน เจอมังกรเลยนะ มังกรเราน่าจะสู้ยากนะลองดูอะ อัพเมนไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เปลชิลไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เก็บไว้ก่อน
I'm something of an aspiring ecologist.
ไป ปึ้งปึ้ง มีทับ มีฟูลี่ ฟูลี่ดีกว่า อยากได้โปโลสแน็คอ่ะ ไม่มี มีอิลูซีฟว่ะ ลงนี่ไปก่อน แล้วก็ลงอิลูซีฟ
Little ones.
มีโลลี่ มีบิ๊กเบิ้ม
Dragon is positively
ไปอิลูซีฟของฉัน
otherworldly.
ตีตี นี่มังกรโปโลครับ โปโลผู้มีมังกร single combat แน่เลย ใจเอ๋หรือว่าชาร์ปไซใจเอ๋ single combat ไปเลยนะ ไม่นะ รอก่อน ขอรออะไรโปโรสแน็ค ไม่มีเลย การ์ดเรียกก็ไม่มีงั้นนะ ตัว ใหญ่อะ
Is it a dragon?
มาครับ จงใจข้าม ไม่อยากให้เขาได้กินโปโรน้อยของเรา เอ๋มีอะไรไหม ตี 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 ได้ ตี ตี
Trust me,
ไปแล้วครับ
add up.
ได้ดีมา single combat ต้องใส่ต้องแช่ ตุ้งแช่ ไป โอเคครับ เฮ้ย จริงเราไม่เพิ่มตัวนี้ก็ได้นี่หว่า คิดผิด บึมบึม มีมังกร เขายังถือว่าการ์ดเยอะอยู่นะ แต่เขาก็เลือดน้อยไปอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ไปครับ โปโรของฉัน
We'll find you
มีทับอีกหนึ่ง
Spoke.
สองตัวนี้ไปกันนะ เอาเคลียร์บอร์ดให้โปโลไว้ ถ้าให้ดี การ์ดต่อไปเป็นกีบิทอเราชนะได้ ไป Elusive Overwhelm Elusive อุ้ย สวย Elusive นี่ Challenge นี่ Impact Quick Attack รอดูกัน มีอีกอันว่ะ ไปครับ ลงไป มี Challenge มี Spell Shield มี Scout แต่ Scout ไอ้โปโลจิ๋วอะ มี Regen นะ อย่างแรก Scout ไปก่อนเลย โอเค อันนี้6 damage 7 8 ถ้ามีโปโลสแน็คนะ โคตรดี เท่าไหร่เนี่ย เรา Fury of the North ได้ เผื่อเขามีไอ อะไรขัดเรานะ ตีไปเลยดีไหมเนี่ย หนีลากนี่ หนีลากนี่ได้ ถ้าเขามี single combat ก็ว่าไป ไม่เป็นไรนะ ถ้าตัวนี้เรารอด turn ต่อไป เราก็จะชนะไหมนะ ไม่ ลืม แต่ว่าตัวนี้ไม่โดนใช่ไหม ตัวซ้ายสุด นี่รอด อย่างนี้เราแช่เขาก็ได้ ตุงแช่นี่มา ตุงแช่ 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 อีก2ครับ คือ turn หน้าเราได้ตี เนี่ย พวกนี้ก็ชนะแล้ว โดยเฉพาะตัวนี้รอด ก็ถือว่า ชิวๆแล้วป่ะ เฮ้ย แล้วแตกได้ยังไง มันถือว่าปาดศูนย์เลย มันไม่ได้ effective มันไม่ได้มีผลกระทบกับเราเลยนะ นี่มี Impact กระแทกหน้าไปหนึ่งไปนะ โอเค สวยนะเนี่ย อย่างเงี้ย ที่เหลือเราก็ตีด้วย Elusive เฉยๆ แต่ว่า <laughs> เราจะเอาไอ้ตัวนี้ไปตีมันจะเรียกตัวอื่นมานะเสีย ถ้าเขามีไอ้นั่นอีกทีก็ต้องแช่เข้าไปแล้ว นี้ต้องเอาไปแลกนะ 3 โอเค เลือดน้อยลงหน่อย นี้เรา copy Elusive อะ โอเคครับ เจอกันเดินหน้า เจอกัน พูดแค่นี้อะ เจอกัน ทำไมค่าไล่3อะ อ๋อ อีกคลิป ไม่เจอมังกรในนี่มานานเลยนะ ว้าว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  เก็บไว้ดีกว่า ตีไปครับ 1ตัวก่อน โบะ ดูกันเขาจะทำอะไร ก็ทำอะไรไม่ได้นะจริงๆ นอกจากไอเนี่ย เราจะไม่เอาไอ้นี่ไปตี จะเซฟกว่าถ้าเขามี ไอ้นี่ ปาดทั้งหมดนะ ที่จริงปาดทั้งหมดเราก็นี่ได้นี่ โอเค ไปครับ อู้ Impact Poro Frontier มี Hash ป่ะ แต่ก็พออยู่นะ อันนี้ 5 ไม่ อันนี้4แหละ อันนี้อีก1 damage เขาฮิวไป4ได้อยู่นะ น่าจะ Fury of the North ไหวอยู่ Fury of the North กำมัดไปเลย ใจเอ๋ เรียบร้อยครับ มังกรเหรอ จะสู้โปโลวะ มี single combat ปะเนี่ย อ๋อไม่มีอ่ะ โอเค Impact เข้าไปที่หน้า สวย โอ้โห มังกรเหรอ จะสู้โปโลวะ ไม่มีทาง และนี่ก็คือ deck โปโลนะครับ ก็เป็นโปโลปกตินี่แหละ ที่มันมีการ์ดใหม่มาก็เอามาลองเล่นให้ดูเฉยๆนะ ก็สนุกดีนะ โปโลก็คือโปโล ของเราวันยังค่ำนะ โคตรน่ารัก โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า deck อะไรก็รอดูกันนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
We lose.